ยินดีต้อนรับนักเรียนป .ห้า นะคะ เข้าสู่รายการ Coding Kids Can Do นะคะป .ห้า จะเป็นปที่เราไม่ได้เจอ <laughs> Coding Kids Can Do มาสักพักแล้วนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย หลังจากที่ครูโมสอนหาข้อมูลเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะฝึกการหาข้อมูลกันอย่างหนักหน่วงมากเลย เชื่อว่าป .ห้า เนี่ยน่าจะเซียนเรื่องการหาข้อมูลแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ เอ๊ะครูโมพูดแบบนี้แสดงว่าวันนี้จะไม่ใช่การหาข้อมูลเหรอ ยังคงอยู่กับการหาข้อมูลนะคะ เพียงแต่ว่าจะมีบางส่วนที่ครูโมอยากเพิ่มเติมให้เด็กๆนะคะ นั่นคือการให้เครดิตหรือการให้แหล่งที่มานะคะ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยค่ะจากที่หนูเล่น Facebook นะคะ หนูก็จะเห็นมีมต่างๆนะคะ ที่เอามาทำขำๆหรือภาพต่างๆนะคะ ที่เอามาแชร์เป็นโควตหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ซึ่ง อ่าหลายๆครั้งเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีดราม่ากันนะ เรื่องเกี่ยวกับการให้เครดิต หรือการให้ อ่าการให้แหล่งที่มาว่าภาพนี้คุณเอามาจากไหน ภาพนี้คุณไม่ได้เป็นคนวาด ภาพนี้คุณไม่ได้เป็นคนถ่าย คุณก็ควรที่จะให้เครดิตเจ้าของภาพด้วย ประมาณนั้นนะคะ การหาข้อมูลหรือการส่งงานคุณครูก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไรก็แล้วแต่นะคะหนูหาข้อมูลมาจากเว็บไหน หนังสือเล่มไหนนะคะ เราก็ควรที่จะต้องให้แหล่งที่มาด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าสมมุติว่าหนูหาข้อมูลมาให้ครูโม นะ แล้วครูโมบอกว่ามองว่าเฮ้ยข้อมูลนี้ดีจังเลยอ่ะอยากจะศึกษาเพิ่มขึ้นหนูเอามาให้ข้อมูลแค่เอาข้อมูลมาให้ครูโมแค่ส่วนเดียวเอง ครูโมอยากอ่านเพิ่มขึ้นครูโมจะหาจากไหนครูโมก็ต้องหาจากแหล่งที่มาที่หนูควรจะต้องแนบมาให้ครูโมนะคะยกตัวอย่างเช่น อีกอันนึงคืออย่างใบงานที่แล้วเรื่องตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข้อมูลที่ครูโมให้หนูทำค่ะหนูจะเห็นว่าในแต่ละข้อครูโมก็จะเขียนคำว่าที่มาแล้วก็ขีดแล้วก็มีตัวชื่อเว็บแปลกๆเยอะๆใช่ไหมคะ ตัวนั้นนะคะที่ครูโมให้บอกให้หนูอะพิมพ์เข้าไปนะคะพิมพ์เข้าไปในเว็บไซต์หรือหรือ Google พิมพ์ตัวนั้นเข้าไปอะค่ะแล้วมันก็จะเด้งหน้าข่าว หรือหน้าคลิปวิดีโอหรือหน้าบทความขึ้นมาให้หนูอ่านได้เลย นั่นแหละค่ะคือประโยชน์ของแหล่งข้อมูลนะคะมันใช้ตรวจสอบข้อมูลได้ว่าเอ๊ะภาพที่ครูโมให้มาเนี่ยมันเป็นภาพจริงหรือเปล่านะอ๋อแต่ครูโมแนบแหล่งที่มามาด้วยนะคะหนูก็จะได้รู้ว่าอ๋อข่าวนั้นไม่จริงข่าวนี้ข่าวจริงอย่างเงี้ยค่ะมันใช้ตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข้อมูลได้ นะคะ เพราะฉะนั้นอีกนิดนึงเด็กๆครูโมฝากใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดู นะคะ หรือใครที่ยังไม่ได้ทำใบงานนั้นมา หนูสืบสอบข้อมูลมาจากเพื่อนอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ เราเรียนเกี่ยวกับการดูความน่าเชื่อถือของข้อมูลครูโมฝึกให้หนูได้ตรวจสอบความน่าเชื่อถือได้ด้วยตัวเอง จะได้ไม่ต้องไปหลงกลกับข่าวลวง ซึ่งมันมีมากมายเหลือเกินในช่วงนี้ครูโมฝึกให้หนูหาข้อมูลได้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่หนูควรหาเนี่ย ให้ฝึกด้วยตัวเอง ไม่ใช่ไปดูข้อมูลจากเพื่อน บางคนแอบเถียงนี่ไงคะ หนูดูข้อมูลจากเพื่อนนี่ไง ถือเป็นการหาข้อมูลนะคะ ให้ฝึกด้วยตัวเองก่อนนะคะ หนูจะรู้ได้ยังไงว่าแหล่งข้อมูลจากเพื่อนมันน่าเชื่อถือไหม ถูกไหมคะ นะ <laughs> ฝากหน่อย ฝากหน่อย งานแต่ละอย่างที่ให้เนี่ยค่ะ มันไม่ยากเลยนะคะ ไหนๆหนูก็มีมือถืออยู่กับตัวแล้วนะ ใช้ให้เป็นประโยชน์หน่อยเนาะ โอเค ในงานวันนี้นะคะ เราไม่มีใบงาน แต่ว่าให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดของเทคโนโลยีป ห้า นะคะ จะเป็นรูปเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายที่เปิดดูเล่นคอมพิวเตอร์อยู่นะคะ เทคโนโลยี แล้วเขาก็จะวงเล็บว่าวิทยาการคำนวณป ห้า แบบฝึกหัดนะคะ จากนั้นเด็กๆเปิดไปที่หน้า ห้าสิบสาม หน้า ห้าสิบสี่ นะคะ หนูก็จะเจอรูปธงชาติไทยนะ คือวันนี้เราก็จะหาข้อมูลเกี่ยวกับเกี่ยวกับธงชาติไทยนั่นเอง แต่ด้านหลังค่ะ ในหน้า ห้าสิบสี่ เนี่ย ด้านหลังเขาก็จะมีการสืบถามแหล่งข้อมูล สืบถามผู้แต่งนะคะ แล้วก็สืบหาวันที่โพสต์นะคะ เราก็จะมาฝึกตัวนี้เพิ่มเติมในการหาแหล่งที่มานั่นเองนะคะ ถ้าอย่างนั้นเริ่มเลย เด็กๆคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ครูโมแอบเห็นหลายๆคนเนี่ย เวลาคุณครูท่านหลายๆท่านค่ะ ให้หนูเขียนแหล่งที่มาว่าข้อมูลนั้นมาจากไหน เด็กๆชอบเขียนไว้ว่ามาจาก Google ค่ะ เด็กๆจะบอกว่าแหล่งที่มาที่ที่ดีที่ถูกต้องค่ะ เมื่อเราเอาไปพิมพ์แล้วอ่ะ มันควรจะต้องเด้งขึ้นหน้าเว็บไซต์นั้นเลยนะคะ ถ้าหนูใส่มาว่าหนูเอามาจาก Google ค่ะ แหล่งที่มาหนูคือ Google ครูโม สมมุติว่าครูโม อ่ะ Google คืออะไรไม่รู้เหมือนกัน ครูโมพิมพ์เลย G O O G L E dot com ปึ้ง เขาเจอข้อมูลไหมคะ ไม่เจอถูกไหม เราก็เจอหน้า Google เหมือนเดิม ซึ่งไม่ใช่ไม่ได้ผลอะไรเลย ทีนี้ถ้าใครทำใบงานครั้งก่อนที่ครูโมให้พิมพ์แหล่งที่มาลงไปแล้วเพื่อดูว่าว่าจริงๆแล้วข่าวนั้นเป็นข่าวจริงหรือข่าวเท็จนะคะ อันนั้นน่ะคือการเขียนแหล่งที่มาที่ถูกต้องนะคะ แหล่งที่มาที่ถูกต้องเมื่อครูโมพิมพ์อะไรก็ตามตรงนี้ลงไปแล้วกด enter ปุ๊บ ควรจะต้องเด้งเข้าหน้าเว็บนั้นให้ครูโมสามารถอ่านข้อมูลนั้นได้เลย นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าแหล่งที่มา เพราะฉะนั้น Google ไม่ใช่แหล่งที่มา Google เป็นเพียงเครื่องมือที่ให้เราหาข้อมูลได้สะดวกขึ้นเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้อย่าให้เห็นเชียวนะว่าใครสืบเสาะข้อมูลมาแล้วบอกว่าที่มาคือ Google ไม่ได้นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะเดี๋ยวเราลองดูไปพร้อมกันนะคะครูโมหาข้อมูลเกี่ยวกับธงชาติไทยครูโมก็พิมพ์ไปเลยธงชาติไทยอันนี้เด็กๆน่าจะคล่องกันแล้วนะคะเราฝึกหาข้อมูลอย่างหนักหน่วงก็จะได้เป็นข้อมูลเยอะๆตามนี้นะคะเลือกมาสักหนึ่งเว็บที่คิดว่าตรงกับความต้องการของเรามากที่สุดครูโมเลือกเอ่ออันไหนดีนะเด็กๆตรงเนี้ยค่ะแถวๆเนี้ยเขาก็จะมีเอ่อเป็นเหมือนเป็นย่อๆว่าเว็บนั้นมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนะคะเราก็สามารถกดลงไปดูได้อ่ะไม่คิดมากก็ได้เอาไม่อยากได้อันนี้อ่ะอ่ะลองดูซิได้ไหมอันนี้ก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะอันนี้เป็นข้อมูลกับธงชาติเฉยๆแต่ว่าในงานที่เราหาใช่ไหมคะก่อนหน้านี้เราหาเกี่ยวกับเอ่อพัฒนาการของธงชาติไทยว่าธงชาติไทยเนี่ยมีมีการออกแบบเป็นยังไงบ้างใช่ไหมอืมเราต้องใช้ยังไงดีอะก็ต้องพิมพ์เป็นประวัติไหมลองดูประวัติสิประวัติธงชาติไทยจริงๆเปิดมาปุ๊บหน้าแรกแล้วหนูจะกดเข้าเลยก็ได้นะอ่ะลองดูอ๋ออันนี้ครบเลยนะคะเสียอย่างเดียวคืออะไรรู้ไหมอันเนี้ยมันเป็นงานเอ่อเป็นไฟล์ที่ยังไม่ได้มาจากเว็บไซต์เดี๋ยวซึ่งจะค้นหาจะค้นหาเอ่อเจ้าของของคนที่ทำอะค่ะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะถามว่าอันเนี้ยถ้าเป็นรายงานจริงๆแล้วครูโมให้หาข้อมูลมาเนี่ยมันก็ได้แหละแต่ว่าจะไม่สะดวกตรงที่ว่าใครเป็นเจ้าของข้อมูลนะดูใหม่สิอืมอืมอยากได้เป็นเว็บไซต์จังเลยอืมตรงนี้ได้นะแต่ว่าไม่มีรูปดูยากไปหน่อยเนี่ยค่ะเราก็จะใช้เวลาพอสมควรในการค้นหาข้อมูลตรงเนี้ยโอ้โอเคอันนี้ได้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 อ่ามีความหมายมีอะไรเต็มไปหมดเลยโอเคอ่ะสมมติว่าครูโมมองแล้วว่าเว็บนี้แหละได้แน่นอนนะคะครูโมเลือกเลยตัดสินใจอ่านข้อมูลอ่านนะอ่านข้อมูลเว็บนี้นะคะความเป็นมาของธงชาติไทยว่าจริงๆแล้วกว่าธงชาติไทยจะมาเป็นแถบสีค่ะเขาก็มีหลายเวอร์ชันอย่างเงี้ยหนูก็ต้องหาข้อมูลก่อนมีกี่เวอร์ชันแต่ละเวอร์ชันรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะคะในเว็บเขาก็จะมีบอกไว้ จากนั้นพอหนูหาอ่าถ้าสมมุติว่าหนูจำเป็นต้องหาหลายๆเว็บมาต่อกันนะคะ แหล่งที่มาเนี่ยก็ให้เลือกเอามาของทุกเว็บที่หนูหาเลยนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ ข้อมูลนี้ไม่ใช่ข้อมูลที่หนูเป็นคนค้นหาเอง ไม่ใช่ข้อมูลที่หนูเป็นคนแปลมาเอง เราควรที่จะต้องให้เกียรตินะคะ เขาเรียกว่าให้ให้เครดิตนะคะ แก่คนที่เป็นผู้พิมพ์ข้อมูลผู้จัดทำข้อมูลด้วยนะคะ ทีนี้ในหน้า ห้าสิบสี่ ข้อสุดท้ายค่ะ เขาก็จะถามว่าแหล่งที่มานี้มาจากไหนนะคะ หนูก็นี่เลย นี่แหล่งที่มาคือตรงนี้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าครูโมพิมพ์ข้อมูลตามที่หนูเขียนเนี่ย หนูก็เอาตรงนี้ไปเขียนมานะคะ ถ้าสมมติครูโมพิมพ์ข้อมูลตามที่หนูเขียนออกมานะคะ เขาก็ควรที่จะต้องเด้งหน้าเว็บนี้ขึ้นมาเลย ทันไหม ถ้าครูโมพิมพ์ข้อมูลแหล่งที่มาตามที่หนูเขียนแล้วไม่เด้งหน้าเว็บนี้แสดงว่าหนูเขียนผิด โอเคนะ สรุปอีกทีนึง Google ใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ อย่าให้เห็นว่าใครมี Google มาเชียว แสดงว่าหนูไม่ได้ดูคลิปนี้แน่ๆเลยนะ อืม ตรงนี้ก็เป็นแหล่งที่มาหนูก็เขียนมานะคะ จากนั้นเขาก็จะถามหาว่า เอ๊ะ แล้วใครเป็นคนแต่งล่ะ หนูก็เลื่อนโดยส่วนใหญ่แล้วค่ะ ผู้ชื่อผู้เขียนจะอยู่ด้านล่างๆนะ นี่อย่างเว็บไซต์นี้หนูเห็นไหม ในเว็บไซต์ True ปลูกปัญญาตัวนี้นะคะ ข้อมูลตรงนี้เขาก็ไม่ได้เป็นคนที่จะทำข้อมูลมาเองนี่ไงคะ เขาก็เลยให้เครดิตมาว่าเขาเอาข้อมูลมาจากเว็บนี้นะ ไทยแฟลก ดอท โอ อาร์ จี อันนี้ก็ถือเป็นการให้เกียรติแล้วก็สมมติว่าถ้าครูโมแบบโอ้อยากได้ข้อมูลเยอะกว่านี้จังเลยครูโมก็จะพิมพ์ ไทยแฟลก ดอท โอ อาร์ จี เนี่ยลงไปเพื่อไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม แบบนี้คือวิธีการที่ถูกต้องนะคะไหนหาซิอันนี้คือคนคอมเมนต์ไม่เกี่ยวกัน เราดูซิว่าใครเป็นคนเขียนให้เรา แต่ว่าบางเว็บไซต์เขาก็จะไม่มีคนชื่อคนเขียน ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้น อ่ะนี่ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาไม่ได้ระบุชื่อคน แต่เขาบอกว่าจัดทำโดยทีมงาน True ปลูกปัญญา หนูก็เขียนไปทีมงาน True ปลูกปัญญานะคะ วันอีกข้อนึงเขาก็จะถามวันที่นะคะ นี่ สิบสี่ ตค ห้าเจ็ด คือวันที่เจ้าตัวเว็บไซต์เนี้ยเผยแพร่ข้อมูลให้เราเห็น โอเคไหม ถ้าตรงไหนถ้าเอ่อที่มาเอ่อคนแต่งกับวันที่เนี่ยหนูหาไม่เจอจริงๆนะคะ เขียนไว้ให้ครูโมว่าไม่ได้ระบุ โอเคไหม เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็จะมีเคสที่ว่าเขาไม่ได้ระบุอะไรเลยเป็นข้อมูลล้วนๆน่ะก็เป็นไปได้นะคะ ให้ลงหนูวงเล็บไว้ว่าไม่ระบุ แต่สิ่งที่ต้องมีแน่ๆแหละ คือแหล่งที่มาตรงนี้ยังไงซะ ชื่อเว็บต้องมีให้ครูโมนะคะ โอเค คิดว่าน่าจะเข้าใจพอสมควรแล้วนะคะ ถ้ายังไงลองทำมาเด็กๆ ขออีกอย่างหนึ่งงานที่ให้ทำนะคะ ตรงนี้เป็นงานค้นหาข้อมูล ซึ่งครูโมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เด็กๆน่าจะคุ้นชินนะคะ เพราะว่าเราเป็นยุคที่ถือมือถือกันอยู่ตลอดเวลา เราก็ควรที่จะต้องมีเทคนิคในการหาข้อมูล แล้วก็ใช้งานสิ่งที่เรามีให้เป็นประโยชน์ ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ เป็นไปได้ยากมากเลยที่ที่เด็กๆจะตรงใจว่า โห ครูหนูอะเอาเว็บนี้มาจากเพื่อนเป๊ะเลย อย่างเงี้ย ข้อมูลเหมือนเพื่อนเป๊ะเลย หูใจใจตรงกันเหลือเกินอะ หูใจตรงกันทั้งห้าหกคนอย่างเงี้ย ไม่เอานะคะ เด็กๆลองหาทำด้วยตัวเองก่อน โอเคไหม คิด อ่า ครูโมเชื่อเลยอะ ไม่ใช่คิดหรอก เชื่อว่าเด็กๆทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นไปทำงานเลย